เฮ้ย
มีคน
ได้พี่ฟังหน้าผมเลย
มันไม่เห็นเองเหรอวะ
อยู่นี่
Watch out!
ผมมองอยู่ ผมเลือกก่อนนะวันนึง
มาขวา
ไอ้ลูกนะ
ไม่นอนได้วะ
ยาวไปนะพี่ เฮ้ยตกใจหมดเลยดูมันเล่น
ใช่
อ่ะมาละ
วิ่งยาวนะ
ป้า
อยู่ในคอน อยู่ในคอนนะพี่ปั๊มยา
โอเคพี่ เอ
<laughs>
อไม่ต้องเล่นตัวดูมันเล่นดิแม่งผมตกใจหมดเลย แม่ของพี่แกวะ แล้วแม่งก็เงียบเลยวะ พี่เก็บแรงเขาเล่นไหนกันไปเนี่ย
สกู
เฮ้ยมีคนสักคนมีคน
สกูมีคน
เน็ต
แค่นี้ ขยับนะ อ๋อ
ลงข้างล่างให้
เจ็บอ้าวตายเลยวะ
เอาสิ้นเลยเหรอ โอ้ยตัวเดียวเองอะอะไรวะ
ช่วยจิ๊กซอว์น่าจะมีนะ
โอเคพี่ เปียหน้าซ้ายมือขับรถอยู่ จะเข้าโกดัง
Marked a location.
ขวา
ไปดิขับดิขับดิ
เฮ้ยสองตี้ มาอยู่มาอยู่พี่เบียร์โอ้โหแม่งมาเฟียแม่งไล่ล่า
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เฮ้ยรถน้ำหมดพี่รถน้ำหมดสวย ร้อยหนึ่ง
หมดหมดหมด
หมด หมดแล้วพี่น้ำมัน
หมดเลย
โอ้ยมีอีกพี่เบียร์
บ้านไหนวะ
เอออยู่ตรงหลุมพี่หลุมหลุมหลุม ท่อระบายน้ำรู
ไม่โผล่มา
โอ้แหลกว่ะ เจ็บมากจะสิ้นแล้ว หลังป้อมพี่
Watch out!
พี่เนตเองลองเป้า
โอเน็ต เจ็บมาก อยู่ข้างใน เน็ตดักโอ้โหฉลาดเนาะ เรียบร้อยแม่งซ้ำเลย
โอ้ก็ตาย สภาพ
เฮ้ย
เนาะ
เดี๋ยวโอเคมาปะ
มันวิ่งไปไหนวะเนี่ย วิ่งไปหาคนหรือเปล่าว่าแล้ว
มาดิสงสัยละไป
เฮ้ยใจเย็น
ไปเอาวะมาจะเอาวะ ปีใหม่มาด้วย เออ เขามึนอะไรของเขากันนะ
อืม มือหน่อยก็คนเนตเทพเออ
เยสเอาว่ะ ไปพี่สามคิวเร็ว
เฮ้ย
Marked a location.
ที่ไหนวะ
เจองูฉกนะพี่
อืม
ซ้าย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 ไกลทางเนินวิ่งอยู่
อยู่หลังเนินเลยเหรอ
ใช่ผม mark ให้พี่ เปิดตรง mark ผมเลยตรงนี้เลย
ไม่เห็นละ
มาสอง
มันเล็งขวาอะไรวะ
Marked a location.
รถมาอีก
ขับยังงี้ขับยังงี้
อืม
เวีย
ว่าว่า
ปาไม่แม่นเลยว่ะเฮ้ยปาระเบิดไม่แม่นเลยว่ะขอให้แม่นดิ
ใจเย็น ให้มันแม่นเลย ชุบปั๊บปั๊บปุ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 ๊บ เอ๊ะ นี่อยู่ไหนวะ เอ๊ะโผล่มายิงเลยวะ อืม
ดีดีเยี่ยม
<laughs>
ให้ยืนทำอะไรวะ
เออ หาไปเถอะ ตั้งนาน
ตรงปั๊มมีคนพี่ชาย ตีใหม่ตีใหม่
โอเค มันมีคาด้วยดิ
พี่เบียร์ข้างหน้านอนอยู่ขวาพี่ไปขวานอนอยู่ ใช่ โอ้หลอม เออหลอม
อืม
ดีดีดีเยี่ยมเยี่ยม
อืม
<laughs> อะไรวะ
เอ้า เอ้า เหยียบดังแบะ
กูถามจริง
ไม่ตาย
อะไรวะน่ะ
กูงง เหยียบดังแบะไม่ตายแป๊บนึงนะ หาเนี่ย เข้าไปในวงก็ได้ ใส่หูฟังหลุด อืม
แม่นๆหน่อยแม่นๆหน่อยขอแม่นๆหน่อยครับ
เฮ้ย เออระเบิดไปทันที เฮ้ย
โอ้โห
ทำไมมันไม่น็อกวะ
เฮ้ย
อืมยืนเต้น
โอ้จะไปเต้นใส่แล้ว <laughs> เดี๋ยวที่เอาชุดลงไปดีกว่า
<laughs> กิโลบีแค่สองตัว